ให้ก็เสียงกระพุ้นเฮ้ย
เรื่องธรรมชาติ
ว้าวซิกแพค สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องฮะก็ขึ้นมา
ขึ้นมาแต่ใส่
ตึกแห่
ตอนนี้ก็เวลาเกือบ ชั่วโมงละ
จะสิบโมงเหรอจัก
สบายดี
จะสิบโมง
ขณะนี้ก็เวลาเกือบสิบโมงเลย <laughs> สี่ทุ่มเนาะ
เหนื่อย
อ้าวตัว
แล้วสบายดี พี่น้อง
หนาว <laughs> พากันหนาว
ฮะเอามาสู้ดูได้ยังไง
ดังไฟ ดังไฟถ่าจนพื้นเบิด
ใส่เบิด คือบ่หาพื้นมาใส่
โอ้ยเท่าไรรอบเลยนี่สะแพงคุม
ได้รอบแล้วเนาะ หัว
เขาแพงหาจนเบิดละแถวนี้
ในไส้ป่า โซ่มึงดู
เฮ้
ว้าเต็มของพี่น้อง
มาโชว์มาโชว์
อุ้ยป่าลินมา
น่ะแมวลิงยังหูจักบักกับบ่หูจัก
<laughs>
หูคักบักอันนี้
โอ้ห้องแม่ลิงไอ้คุณ
แม่น้องลิงมาโฟกัสเนี่ยแม่ลิง
อืม
ห้องแม่ลิงขอขอ
เฮ้ยยาน
เฮ้ยเอาเบิ่งดูของนั่นน่ะ
พี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่อยู่
สองของได้พี่น้อง เอาเบิ่งอีกของนะว่า
อยู่แคมป์ของพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อยู่แคมป์ของฝั่งลาวเนาะ อือหือผักกันหนาว
หายแล้วบ่เนี่ย
เบิ่งด้วยฮะ
พี่น้องพี่น้องสิให้เบิ่งอีหยัง
อื้อ
อันนี้มัน อันนี้เอิ้นอีหยังพี่น้อง
เอาเข่าใกล้ๆเลย ก็
บ้านแม่ลงลิงเอิ้นอัน
เอ
แมงบงกือ
้ ย
ยังมันคือมาหยุ่มกันในนั้น
แมวลิง
เอ้าเวลามันนอนเนาะ
นั่นแหละอยากจะค้นลูก
เอามาโซ่อีกเนี่ยเอามาโซ่อีกเนี่ย
เวลามันนอนเนาะ
บ่มันต้องมีแนวกินปลาวะดิเออหมักม่วง
เออ
หมักม่วงไอ้กับ
แม่นติ
อือหือ
ขังไว้
อืม
นี่อีกของหนึ่ง
อ่า
อืมพี่น้อง สองของเต็ม อุ้ยตัวนี้ซิมีแต่ตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่ตัวนี้
อ๋อพอดีปิ้งแล้วนี่
อุ้ย
สบายดี
อืม อืมเอาไปเอาไปได้ถ่าย
ฮะ
เอา
ให้แม่
เออ
ปลามาแท้นี่
ลิงถ่าย
นี่รวดปลาไอ้ช่างนี่นี่ไม่ต้องลิงเขาเขาว่าจะเอาอยู่ของแท้
เอ้า
นั่นนั่นน่ะทางนั้นก็จุ่มอยู่ด้วยนะ
อืม ปะนาง
ปลาเสื่อม
โอ้ยแมนเยอะ
เอออาจจะไม่เห็นเนาะ
แม่นั่นแหละ
เออปลานางโน่คือปลาเสื่อมแม่นบ่เบิ่งเบิ่ง
ปะนาง ปะนาง
เบิ่ง เบิ่งเขียวมันก่อน
ปลานางปลาเสื่อมไซกูหนีมั้ง
เออปลานาง
นั่งไปน่ะ
แม่นแล้วปลานาง
ห้ามเดี๋ยวจักสื่อนะปลากินเอาเนี่ย
เบิ่งเขียวมันก็ฮู้
ปะนาง
บ่เขาเคยได้พี่คาพี่เลย
เออปลาทูนี่ปลาทูพี่น้องมาเบิ่งปลาทูนี่ปลาทูเอาบ่แม่นเนาะ
ปะนางปะนัง ปะตอง
เออปลาปลาแล้วเสียบคอเขานะ
ฮะ
ปะตอง
เอาบ่แม่นปลานางบ่จัดตัวนี้
บ่ต้อง
ตอง
ปะตอง
ผมผมผมต่างกันหมดเลยบ่
แม่น้องลิงหูเบิด
มันมีเกตเด้นี่นะ
ไหน
มันมีเกตปะตองนี่
โอ้ยแสบมาหกแสบมาหก
อันนี้มันเป็นปะนังปะนังปะนาง
เออ
ลอกออกแล้วก็เอาเนื้ออันมา
เออตัวนี้บ่มีเกล็ดเนาะ
อืม
แมน
ลาบมันปลา
ตัวนี้
ตัวนี้มีเกล็ดตัวนี้นะ
เนี่ยลาบสุดยอด
ไป หิว
แมน
ตองอ่ะเออ
เข่าวเด้
อืม
เริ่มทำงาน
เราทำงาน
ถ้าถ้าตัวมันเป็นยาง
เนาะ
เริ่ม
มา
ยืดๆนะปลายาง
ทำงานนะ
มากินน้ำกัน
ลงมือลงมือลงมือ
อ้ายระวังบุ่งกือ
โอ้ยมีแต่บ่งกือ
ไป ทีนี้
นอนผวา
อู้ไปทุกคืน
บริยานดอกพี่น้องอะเหยือง
ไป ยับไปยับดูเพ
แมงลิงกระซับมักหุ่งไว้ถา
โอ้ยห้ามอย่าเอามาใส่นะใหญ่ๆ
ใส่รถนี่แหละมันจะกุ้งเหิง
เออนี่แหละตีข้างหมอน
อืม
อ้าวยังยังบ่พากันเมื่อติ
เปล่า
โอ้ย
ให้มันเป็นถ่านก่อนเด้อหมอคอยสิดัง
รู้แหละรู้เลย
ตึกอีกรอบนึง
เมียดีๆเอ้ยยังบ่พากันมาบ่โอ้ยว่ายังบ่ได้ป้าพอโตอยู่
ยังก็โทษได้
มีสัญญาณ
เบิ่ง YouTube จนสิเบิดแบตเธอได้เครื่องเลย
นะยังก็โทษติด
มีสัญญาณสัญญาณดีคือหยังนี่
นี่นะฮะเบิ่ง YouTube
อ้าวเสือฟ้า
สัญญาณดีด้วยท่า
อ้าว รักยัง
อืมพี่น้องสะอ่อนป่า
กินน้ำก่อน
ใส่
ใส่
คอแห้ง
ขี้ใส่ขี้นั่นนี่ยันมันเน่า
ไม่นะฮะพื้นจะคอแห้ง
หาแนวออกมาเทเท
ใส่รถได้
หาแนวมาปู
กระสอบ
เอามา
อืม
มาเนี่ยมาปู
ใส่ขี้ให้เสมอ
คันไผอยากเห็นอันซิกแพคนะเบิ่งซ่อง แม่ น้องหลิงเด้อพี่น้อง
เอาเนี่ยนะ
อืมอมรินทร์ทีวี
อืม
เอามาเล่น
เห็นดิ
ป่า
ทีวีเป็นป้าเนี่ยเสียบท่อ
เบิ่งปลาโตปลา
ป่ากระทงเนาะ
ทหารหน่อย
เออมันกระโดดเสียบ
มันโอ้ยเบิ่งแน่ผู้
เบาแพงจับมือเปล่า
มึงแขวมันแน่เป็นลืมๆอยู่
หากอันปลาทะเลได้มันใหญ่กว่านี้ของทะเลนะ
แม่นอื
ใช้บรุกเงาประกัดเด้
มันคนละสายพันธุ์
มพี่น้อง
เลยนะ
โอ้มีป่ายังแน่นี่
นี่
อุ้ยเอามาได้ก็อุ้ยของเฮากับ
นี่ อ่า
ยางเนี้ย
ของแพงนะ
มีแต่ตัวใหญ่
สบายดีพี่น้อง
อุ้ยอุ้ยก็ได้อุ้ยสองสาม
อุ้ย
เอาอยู่หมอนี่ไอ้
ตัวหนึ่งอุ้ย
ได้หลายเติบอยู่เนาะถือว่ามานอยู่มื้อนี้กะ
อุ้ยมาเติม มาเติมมาเติม
มานมานมาน
เอาอยู่หมอ
ๆแม่นมีปลานางปลาตองปลา
อีอยู่ท้องย่างก็มาเข่าอีกเลย
ลิ้นหมาอุ้ยปลาลิ้นหมายังดอกแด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 ก
นะพี่น้องเบิ่งเบิ่งด้วยปลาลินมาเนี่ย
หอยไว้ดีๆเด้อของนี่ไว้ได้บ่คือไตร
บอกกัปตันหูปลาลินมา บอกกัปตันว่าปลาแปลกอยากเอาไปเลี้ยง
ปลาแพง เอซี่ปลาแพงนั่นรู้จักระบบปลาลินมาเนี่ย
บ่ไว้วงคือ
บอกกัปตันว่าอยากเอาไปเลี้ยง
บ่ไว้วงคือแล้วเด้อพี่น้อง
ปลาลินมาเนี่ย
ปลาลิ้นหมา มดมดใหญ่ก็ซ้ำสามนิ้วสี่นิ้ว
ประเทศ
บายพี่ได้แม่ลิง
แม่น ฮะ
พี่
พุ่นบ่
เนี่ย
จะแรกข่อยเห็นใหญ่แต่ซ้ำนี้
ใช้แปะนะมาให้แปะกระมีด
อยู่หาดผู้ตัวใหญ่
แซงขึ้นไปเอานะแซง
อืม
พี่ซอยบ่
แทงอืม
อืมซอยสด
อืม สดเลยพี่น้อง
มาเด้อเบิดสุขุสุคนเด้อ
พูดว่าพูดว่าใครเคยกินระบบแบบไหน
ๆสดมากเต้นดง
ปิ่งกลางเลย
ๆ
ปิ่งกลางอัน อุ้ยปิ่ง ละผังคลองแล้วเนาะเพราะว่าคิดไปว่าว่าปิ่งอยู่กลางคลองอุ้ย
แม่น
มาจากโตเลย พ่อบอกสำเร็จ
ยังดึงไว้
ฮะ
ใช่โอ้ยมันได้สิพ่อ แพงกินผู้เดียวกับเบิร์ดแหละอันกองตัวนั้น
สิบสองหัวหินเด้อ
แม่นจะบอก
จำไว้สิบสองหัวหินอย่าลืมเด็ดขาด
แพงมีอันผู้เดียวก็เกี่ยงตับเลย
สิบสองหัวหินโล
ลุงเด้อ
ห้ามลืม
ไปก่อน
ไม่ใช่พังเลยครับ
เดินไปหัวหน้า
พี่พี่เครือนะพี่ นี่นี่นี่เครือนี่
ดึงมาให้ในตีเลย
คาน
ผ่านเบิร์ด
เฮ้ยแพงยังดูจากเปล่ากูนะแพง
อืม ฮอดเวลากินแล้วพี่น้อง
เออปิดตาอย่างนี้
กินข้าวนำกันเด้
มามามาเบิดทุกคน
มาเด้อเบิดมาเด้อมาเด้อ
อทุกคนเด้
เดี๋ยวพี่น้องมาเด้อ
อ เอฟ ซี ทุกๆคนกินข้าวนำกันเนาะ
อุ้ยขักเลย
พี่น้อง คุณทั้งฝนตกทั้งหิวข้าวทั้งโอ้ยคักขนาดบาดนี้บ่มีหมองลี่หมองปุ๊บ
ไม่มีไข่
อืม
มากินด้วย
ปลาตัวเขาได้ตัวแรก
กินอย่างเดียว
อืมตัวที่สอง
อื
กินอย่างเดียว
ม คักขนาดพี่น้อง
ในสมองนี่นะซ่องไพ่กับบ่ถ่ายว่าซั่น
ส่องไผกับบ่ถ่ายแมงลิงถ่ายพี่น้อง
ซ่องบ่าวแพงก็งดซ่องสาวแพงก็งด
อืม
กิน กินอย่างเดียว
อืม
สมองนี่หิว
มีต้มป่าจำป่าตำบักหุ่ง ผัก
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืมคุย
พอลูกแม่น้ำทิพย์เนาะผู้ใหญ่เบิดทุกๆท่าน
แซ่บแซ่บแซ่บ เด้อเอฟซีทุกๆค
เอฟซีเบิดทุกๆท่านเด้อมา
น
มาเด้อมาเด้อ
ไปเด้อแม่ทุกๆคนเนาะ
แซ่บๆนัวๆพี่น้อง
อ่า
อื้อหือ
แบบกับจันอะไรยัง
คัก คักนะคัก
ขากแห้ง
สายฝนนี่คัก
ขนาดถ้วยก็
เฮ้ย
สังเกตสังเกตถ้วยก็พูดนะผักทำได
เฮ้ย
พี่น้อง เรื่องของเรื่องแล้วลืมถ้วย
อืม
เอาใส่กระต้าไปเลยจักไปทางใดถ้วยโฟมก็ได้
เอาตัวปิ้งห่อผักกระโดนมันคุยเปรียวคักคัก
อืมโทรศัพท์
อ๋อก็ยังไง
นำถือ
หอมผักดังเลิศห้อย
อืม
โหระพา
เออผักดังเลิศเข้ากันเลยกับปลา
อ๋อ
บาทเนี่ยบาทกับตาลิมึงเนี่ยหนาว
ว้ายบ่ได้อยู่นำเด้อคะแนนนี่
อืม
อืม
โอ้ยยันทางลื่นได้ขนาดนี้อย่าตกนะ
พยักตึกแฮกับตึกเลยเด้อบ๊ายบาย
อืม
เมื่อแน่นี่ทางลื่นแน่นอน
บ๊ายบายโลดคันฝนตกแบบป้านแฮงคอยว่าเอาผ้าห่มนะมาขัง
เออ ผมขังด้วย
โอ้ยว่าบ่แห้งก็คือไม่แห้งแท้
ถังยัง
นะเออ เอาก็จับผู้ละสน
เนาะ
โอ้ยสุดท้ายมันเปียกอย่างเงี้ย
กิโล
อ
แล้ว
มันสิเปียกอยู่แล้วคันหัวคันโทรศัพท์รอดค่ะไม่ต้องห่วง
ื มพี่น้อง อือหือ ทั้งสื่นทั้งแซะ
อีหยังอันนี้ดาวเต็มผ้าแล้วจะมาตกตอนกินข้าว
อยู่ๆก็เออเออมาคิดว่าลม
อ้าว
พอแล้วพอแม่นผลบ่ได้มี
เพิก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 
บ่ได้มีลมจักเม็ด
เอาไว้ชิงชัยทางลงด่วน
ยันผ่าผา
อืม
เจอเพิกเจอ
บ่บริสุทธิ์ทั้งบ่ได้
เอ้า
อื
แม่น
มแนวผู้พี่น้อง
เพิกเจอผู้ขายกินข้าวอยู่พญาอินเลย นี่พริกจะมาสั่งกูสิวาย
โอ้ แฮงแซ่บ แฮงแซ่บพี่น้องฝนตกมาก็ได้บ่มีจาง
อืม เอากินกินแมงลิง
เนาะ
อืมหาข้าวทอง
อืมราคาทอง
เฮ้ยเช้าอย่าเอามาใกล้
เอามาใกล้กู
เนี่ยผักกระพัง
แม่น
ขนาดไปเก็บก็ยังใส่ถุงมือ
มึงอะไร
อืม
เดี๋ยวกันพัก
โอ้คือมาเหตุให้กันหนาวใช่ปะ
สาธุ หนาวบ่ <laughs> บัดนี้บ่แพงสั่นหยอกๆบ่แพงสั่นหยอกๆ
โอ้หนาวอ่ะ
อืมอืม
เอาจีหลอกก็มีบัดนี้อืมเบิ่งดูเบิ่ง
พี่ดอก
อ้าวห่อห่อห่อจำแจวเลย
ดู อืม
ออกมาโซตัวหน่อย
โอ้มันก็นี่มันปีกบ่ทันได้ป่งเนาะ
เฮ้ย เอาจานเลยผมลุกนะ
อืมปิดไว้แน่อัดแล้วก็จกแล้วก็ปิดจกแล้วก็ปิด
เป่าอีจาน
อืมจิจีหล่อพี่น้อง
สับนี้มันกระจานพอแห้งแหละ
ไปซะลูก
แต่ถ้าแลนพ้นตกถือ
มันคือตัวหึงใช่ปะ
ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
จากเออมาคิดว่าสีเศร้า
เรื่องนี้ล็อกอะไรบ่มีลมนั่นนี่นะ
สดน้ำหอนๆเดือนตอนนี้
ต้องการน้ำด่วนบ่
อืม
อืมเปียกเด้อบ่แม่นว่าบ่เปียกคะแนวนี้
เมื่อเด้อคะแนนเด้อ
อืม
เมื่อแล้วเว้ย
เอา
หุบหอบแล้วคะแนน
บ่ไหวแล้วเนี่ย
บ่อยู่แล้วคะแนนนี่
ว่าจะแม่นคัดความสุขขักเนาะ
นี่แหละ
กินกำลังได้สองคำ
แบบนี้แหละทุกฝัก
ปานกินอยู่หันไห้หน้าโลดดำหน้าคือกินอยู่กลางไห้หน้า
หาตัวมันบ่มีบ่มีเกล็ดน่ะนะ
อ๋อโถพี่น้อง
อืมอืม
แห้งเติบ
มันจังบ่มีกลาง
เด้เด้ จางอ่ะจางอ่ะ
เล่เอื้อนแหละ
เพื่อนบ่เออเอออยู่
อืม
พึ่มๆมาแล้วบัดนี้
จางอ่ะ
ผ่าและสีห้องไหลหลังมันนี่
บ่ห้องฝนตกแน่
แต่ยังห้ามมากขึ้นเนาะแพง
มาหอนี้เมียงลีก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้อง
จะเจ็บหนาเจ็บตา
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าเนาะไปแล้วพี่น้องสบายด
สบายดีพี่น้องหนา
สบายดีสบายดี
ี
ว
พี่น้อง
สวัสดีสวัสดี
สบายดี